ทุกคนรู้ไหมคะว่าสมองของเราอ่ะมันแยกไม่ออกนะคะว่าอะไรคือความจริง ฉะนั้นเวลาที่เราคิดอะไรอ่ะเราต้องคิดแต่สิ่งที่เราอยากได้ เอลลี่อยากจะบอกเคล็ดลับนะคะ อะไรที่คุณไม่ชอบในชีวิต หรือคุณไม่ต้องการมาในชีวิต คุณไม่ต้องไปมองมันเลย ไม่แม้แต่จะคิดถึงมัน เพราะการที่คุณคิดถึงมัน คิดถึงสิ่งที่คุณไม่ชอบบ่อยๆ นั่นคือการที่คุณโฟกัส และการที่เราโฟกัส มันคือการที่เราส่งพลังงานแบบนั้นออกไป นั่นจึงหมายความว่าทำไมเวลาที่เราไม่ชอบใครหรือเราไม่ชอบเรื่องอะไร เราถึงมักจะเจอแต่คนคนนั้น หรือดึงดูดแต่สิ่งที่เราไม่ชอบเข้ามา นั่นแหละค่ะ มันคือการที่คุณไปโฟกัส และให้พลังงานกับสิ่งที่คุณไม่ชอบ แต่ถ้าคุณอยากได้ทุกสิ่งที่ต้องการในชีวิต จงโฟกัสแต่สิ่งที่คุณต้องการ จงเลือกที่จะมองเห็นแต่สิ่งที่คุณอยากได้ และคุณจะสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้KruEllieด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ